ต้นอ่อมแซ่บ สมุนไพรลดน้ำตาล เบาหวาน ดอกอัญชันก็งาม ดอกอ่อมแซ่บเอาไปแกงจืด ไปอ่อมใส่เนื้อใส่หมูแซ่บ มันจะนิ่ม เอาไปนึ่งกินก็ กินดิบก็ได้ กินกับข้าวปุ้น กินกับขนมจีน สวย ยอดใหญ่ๆ เลย